ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
เรามาถึงแล้
เชื่อไหม
ว
อะไร
มาหาแม่จ๋าเล
พี่นอนอยู่นอน
ย เย้
พี่นอนข้างล่างเลย
เขาพาไปไหนก็ไปแล้วเกี่ยว
ยิ้มแล้ว
บ่ยอมนอนเด้อนอนข้าวเดียว
พาไปใช้กระใบมันนะ
จะที่ตัวทอยใส่ของแม่
เยี่ยม
จะป่าที่พาไปใส่ขึ้นรถอย่างเดียวเลย
ก็แข็งแกเรียอยู่
ยิ้ม
ลิตาคิดถึงป้าไหมคะเอา
ป้าจ๋า
เอาเลยลุง
คนนี้เป็นใครครับ คนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ โลชั่นน้ำหอมโตเกียวครับผม
ทางช่องมืออะไรมาหาเลยวะ
อันนี้เซรั่มนาริตา
โอ้อันนี้เซรั่มนาริตะสัน
ไหนดูซิ ไปเลยลุงลุงไปหาลุงแล้วคุณ
นี่นะ
เดี๋ยวครับ
เอาผ่ามาเช็ด
ผ่าเปียกด้วยรถ
มาหาคุณแม่ครับผมคิดถึงแม่ครับ
นี่กระเป๋า
แม่คิดถึงผมครับ
มีขนมมา
มันมีอะไรล่ะลูก
มันมี
มีตุ๊กตาเหรอป้าเห็นยีราฟนะพี่ตาได้ยีราฟเหรอ
ดูได้ทีแล้วเป็น
วันนี้โตเกียวจะพา
ที่ถือมันหักอ่ะ
ป้าไปไหนในตะพาป้าไปกินร้านอาหารที่อร่อยที่สุดนะคะ
กินชาบูเลย
โอ้ยกินชาบูเลย
ชาบูเลย อาเจ้าของแบรนด์โลชั่นโตเกียว จัดโปรซิวันนี้โลชั่นน้ำหอมน้ำหอมและขาวในหลอดเดียว
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ